กลับมามันยังตื่นเต้นอย่างต่อเนื่องอะค่ะโค้ชมันเหมือนแบบว่า มันเหมือนแบบว่ามันมันยังอยู่ที่นั่นพลังงานทุกอย่างมันยังมันยัง มันยังมีอยู่ในตัวเราอะค่ะ มันยังนึกถึงวันที่เราไปหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรนะ
อือฮึ
หมู่บ้านโบราณแล้วเราไปยืนจูนกันตรงแบบนั้นห้านาทีนุชถ่ายคลิปมาประมาณห้านาทีนุชจำได้ว่า
อืม
นุชเปิดคลิปนั้นดูอะค่ะมันยังเข้าถึงความรู้สึกในวันนั้นอยู่เลย ค่ะก็ยังเป็นอะไรที่ที่ยังสั่นสะเทือนอยู่แล้วเราอยากจะบอกว่า
อืม
นุชอะมานั่งดูอ่า action plan ที่นุชเขียนไว้อะค่ะที่นุชเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังหลายๆคนว่า นุชปรารถนานี่เรายังตื่นเต้นเลยว่านุชอยากจะทำงานนานาชาติอยากจะทำงานอะไรที่มันเป็นอะไรที่แบบ ซึ่งงานที่นุชทำที่ไปทริปญี่ปุ่นเนี่ยก็คืองานนั้นนะโค้ชนุชนุชลืมนับเขาไปเลยแต่มันแบบมันคืองานที่นุชได้ทำระดับนานาชาติอะ
อืม
คือเพิ่งเพิ่งมารู้สึก วันที่เพื่อนเพื่อนที่ออฟฟิศเข้ามาทักว่าโอ้เดี๋ยวนี้จัดระดับนี้ไปทัวร์ต่างประเทศแล้วเหรอเราบอกอ้าว งานอีอีเวนต์ exhibition ระดับชาติระดับประเทศเรายังเรายังแบบได้มีโอกาส โอ้ทัวร์ทริปทัวร์แค่นี้แบบสบายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อที่เราเปิดห้องสัมมนา
ใช่
ที่ฟูจิ
เขาเขาตกใจกันมากว่าทำไมเราถึงทำได้ขนาดนี้แล้วสัมมนาอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วนุชก็ยังแบบคุยคุยเลยอะค่ะพอมีโอกาสเปิดโอกาสให้เราได้คุยก็คุยเลย ห้องสัมมนานั้นถ้าเปิดม่านไปอะค่ะข้างหลังคือวิวฟูจินะจ๊ะ
เออ
เธอพวกเธอมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าฟูจิอยู่รอบเราทั้งเช้าเที่ยงเย็นอยู่กับเราตลอดเวลาจริงๆอะไรแบบเนี้ย
เออ อืม
ซึ่งก็เต็มที่เลยค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยประทับอยู่ในใจเป็นอะไรที่ประทับใจว่ามันเป็นเราได้ทำงานงานนี้เราได้มีส่วนร่วมเป็น
ครับ
วี วี ไอ พี ด้วย จากที่เคยดูแลแต่ วี ไอ พี วันเนี้ยเราได้เป็น วี วี ไอ พี ได้กินปูได้นอนโรงแรมระดับนี้ได้แบบ
อืมโอ
อัปเกรดห้องได้เซอร์ไพรส์ในทุกๆวันซึ่งแบบ
้
อะไรพวกเนี้ย มันมันห่างหายไปจากชีวิตนานมากค่ะโค้ชจนเราเพิ่งมานั่งนับมันตั้งแต่เราเรียนมาค่ะตั้งแต่เราอยู่ในกลุ่มอภิจิตตั้งแต่เราอยู่ในคลับยกใจต่างๆพวกเนี้ย
อืม ครับ
มันเริ่มมีอะไรพวกเนี้ยเข้ามาจนเรารู้สึกแบบประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีคืนกลับมาแค่ไม่ถึงแบบสิบกว่าวันเนี่ย
อืม
นุชคุยกับพี่ๆหลายๆท่านว่าอ่ะมีงานจอดนุชมาละ ลูกค้าโทรมาเมื่อวันศุกร์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าแบบมีงาน
ครับ
มีงานจัดที่เซ็นเซ็นทาราแกรนด์นะคะการออกกำลัง
อืม
กิจกรรมทางกายคือออกกำลังกายแล้วเป็นงานนานาชาติเขาอยากจะให้เราออกแบบออกแบบนิทรรศการเหมือนที่เราเคยทำให้เขาก่อนหน้านั้น
อืมอืม อืมครับ
เขาก็จะให้เราทำแล้วเขาก็อยากจะให้เราทำลงลึกเรื่องของสื่ออยากจะให้มีคนมาเก็บข้อมูลซึ่งเราแบบเฮ้ยไวมากมันเป็นอะไรที่ประทับใจที่ที่ที่เห็นเร็วค่ะคือเราไม่ต้องเรานั่งทำงานอยู่กับบ้านได้ค่ะโค้ชโดยที่ไม่ต้องเหมือนที่โค้ชอ่านข้อความโค้ชอะค่ะทำงานที่ไหนก็ทำได้บนโลกใบนี้
อืม ครับ
เนี่ยนั่งทำงานอยู่กับบ้านมีลูกค้าโทรมาว่าเตรียม
ครับ
standby นะมกรานะมีงานนี้เซ็นทรัลนุชก็จองตัวเพื่อนๆเลยว่าเอ่อโทย่าไปช่วยงานนุชนะงานนี้อะไรพวกนี้ก็คือ
เออ โอ้โฮ <chuckles> เออ
งานมันขยายขึ้นค่ะโค้ชในระยะเวลาไม่กี่วันเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่เรา
อา ๆ อืม
มันนวดมันเป็นจิ๊กซอว์ตั้งแต่คอร์ส Manifest ตั้งแต่ Manifest วันที่ไปบ้านโค้ชในวันเกิดโค้ชวันนั้นนะคะ
อืม ครับ
มันก็มีภาพชัดๆมาเรื่อยๆจน วันเนี้ยมันไวจนนุชถึงขนาดคุยเทคไปหาลูกค้าว่าพี่มันเร็วไปไหม จากที่ตอนแรกอะกำหนดเรามีความปรารถนาเราอยากทำงานกับคนคนนี้กลับมาก็ได้ได้เซอร์ไพรส์ว่าเออได้ทำนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปสัมภาษณ์คนนี้นะ
ครับ
แต่เป็นเดือนธันวาพอเดือนธันวาปุ๊บเราก็คุยกับลูกค้าจนลูกค้าบอกมาวันนี้ว่าส่งหนังสือเชิญไปแล้วเร็วที่สุดที่ได้ก็คือวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้ที่เราจะต้องไปสัมภาษณ์เขา
อืม
ซึ่งมันไวมากค่ะโค้ชมันเป็นอะไรที่เรา
ครับ
manifest มาแล้วมันไวปึ๊บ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 แบบ
มันก้าวกระโดดแบบนั้นแหละ แล้วบางทีจังหวะที่แบบว่าเรา เราตั้งตัวไม่ทัน มันก็จะมีจังหวะแบบนี้ แต่ทั้งหมดอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ทางจิต สิ่งที่เราเรียนรู้มาที่เราฝึกฝนมา สิ่งที่นำพาทุกคนไปถึงจุดที่ท้าทายที่สุดสำหรับผมก็คือ ให้ทุกคนทำซ้ำได้ ไม่ใช่สายมู
แน่นอน
ถ้าทำซ้ำได้วิทยาศาสตร์คุณจำเอาไว้ มันมีหลักการ มันมีเหตุผล อ่า เมื่อมันมีหลักการมีเหตุผล มันมีตรรกะ อยู่ในความว่าง ถ้าเราเข้าใจ เราจะสามารถทำซ้ำได้ อันนี้คือสิ่งที่ เราเข้าใจมันจริงๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราปักธูปสามดอก แล้วก็ร้องขอ แล้วก็ปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างจัดการทั้งหมด อันนั้น ไม่ใช่แนวนี้ แนวนี้คือจิตต้องเติบโต ปัญญาต้องเติบโต นิสัยใจคอต้องเปลี่ยนแปลง มันต้องลงทุนตรงเนี้ย มัน มัน มันไม่ใช่ทั้งหมดจะสำเร็จได้ด้วยการแค่เอาพาตัวไปยืนอยู่หน้าฟูจิ แต่ก่อนหน้านั้นเราเรียนกันมา เราฝึกกันมา เราเทคคอร์สกันมา ถ้าเกิดเรา เราไม่ตั้งใจเรียน ไม่ ไม่ตั้งใจฝึก ผมพูดตรงๆว่าคุณก็ไปไม่ถึง เพราะพลังงานมันจะเป็นตัวคัดสรรทั้งหมด คุณนุชพูดว่าทำไมมันเร็วจังเลย มันได้ตามสิ่งที่คนโบราณเรียกว่าบุญบารมี บุญบารมีถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตมันคือ energy มันคือคลื่นความถี่ในตัวเรา อย่างนุชพาเพื่อนๆไป เพื่อนๆไปด้วย มันมีการแลกเปลี่ยนพลังงาน มันไปจูน ไม่ใช่ไปรับอย่างเดียว เราไปให้ด้วย อย่างที่ผมอธิบายบนรถอ่ะ เพราะเวลาที่เราไปทำพลังงานเรื่องนี้ คือลึกที่สุดที่เราไปไม่ถึงคือระดับของพลังงาน ซึ่งไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่ตัวที่สมองจะเข้าใจ ดังนั้นต่อให้คุณขยันแค่ไหน แต่ตัวพลังงานหนุนส่งคุณไปไม่ถึง อย่างที่เรียกว่าบุญบารมีมันไปไม่ถึง มันก็ไม่ถึง ตรงนั้นมันจะมีช่องว่างแกปอันเบอร์เริ่มเลย ซึ่งเวลาที่ใครบางคนจะต้องไปให้ถึง แล้วไอ้ตัวพลังงานหนุนส่งมันไม่พอเนี่ย มันจะเกิดความเหนื่อยล้า ต่อให้มันก้าวไปถึงมันก็ต้องใช้วิธีซิกแซกวิธีที่ไม่โปร่งใสมันก็จะทำให้ชีวิตเขามีวิบากกรรมเข้าไปอีกแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เพราะหนึ่งมีฐานของนิสัยใจคอที่มัน มันเปลี่ยนแปลงอ่ะมันมันเอาด้วยประมาณเนี้ย มันจะมีหลายอย่างเกื้อกูลจากการที่เราไปถึงที่นั่นมันง่ายละเป็นวันที่ฟูจิที่เราไปถึงฟูจิสวยมากสองวันแดดเต็มๆอ่ะเพื่อเราไปทำพลังงานพอเช้าที่เราทำจูนนิ่งเสร็จปุ๊บไม่เห็นแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
พอกลับมาผมไปอยู่เกียวโตไปอยู่แล้วก็ไม่เห็น
ฝนตก
ก็ติดตามข่าวอยู่ก็ไม่เห็นแล้วหิมะก็มาหลังจากที่ที่เราไปจูนหิมะก็ตกมาแต่ก็หายไป
ใช่ค่ะตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ่ามันเป็นเรื่องของการแปรปรวนอากาศซึ่งทั้งหมดก็เหมือนที่คุณเปิ้ลบอกว่า ถ้าเราไม่ได้เข้าไปฝึกตรงนี้และเราไม่ได้ฝึกมาก่อนเราจะไม่เห็นสภาวะการเป็นของเราว่ามันมี มันมีการเก็บความเครียดความกดดันซึ่งนั่นแหละคือโชคชะตาเรา ที่ทำให้เราอยู่ในวงจรลมความล้มเหลวอันเดิม ทำไงเราจะในพลังงานที่เหนือกว่าแต่เรื่องพวกนี้มันก็ไม่แน่นอนนะบอกว่าตอนนี้คุณยังตื่นเต้นอยู่ผมบอกไว้เลยแต่หลังจากนี้ไปอีก สาม สี่ ห้า วันค่อยๆ drop ลง drop ลงเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากทำอะไรอาศัยพลังงานแรงลมหนุนส่งเนี่ยคุณทำเลย อะไรที่มันดีกับชีวิตอะไรที่มันดีต่อผู้คนอะไรที่มันดีต่อกิจการการงานคุณใช้ช่วงนี้เปลี่ยนแปลงเลย ช่วงที่จิตยังโฟลว์ช่วงที่ความรู้สึกง่ายมันยังไหลเวียนอยู่นะคุณทำช่วงนี้ไปเลย มันจะได้งานเยอะมากมันจะได้งานมีประสิทธิภาพแล้วก็เวลาที่อะไรบางอย่างที่มันง่าย คุณจะสามารถให้รายละเอียดกับงานได้เพิ่มขึ้นและงานคุณก็จะกลายเป็นงานที่มี มีคุณภาพเนี่ยแต่เวลาที่พลังงานมัน drop ลงคุณทำไว้แล้วเนี่ยแล้วแบบก็ follow ต่อไปได้ช่วงยากที่สุดคือตอนขึ้นงานช่วง
อืม
follow งานไม่ยากแล้วแต่ผมบอกสูตรให้แล้วนะคนที่กลับมาจากฟูจิ